กล้วยพวก แอปเปิลพวก ผลไม้ไหมจ้ะบ่รวมที่อันนั้นกินเกี่ยวกับบ่รวมไอติมพร้อม พวกขนมหวานนี่ข้อยกินเรียบพี่น้องกินเรียบงึดเจ้าของคือกันพ่อใหญ่ก็งึดข้อยคือกันล่ะถ้าเจ้ากินได้กินดีแต่เจ้าก็บ่อ้วนว่าซั่นว่า คิดหลายเพราะหยังวะเพราะข้อยบ่เคยกินอาหารฝรั่งข้อยก็บ่ค่อยกินพวกเนย พวกเนยพวก ขนมปังไหมจ้ะพวกขนมปังพวกเบคอนพวกที่เป็นอาหารฝรั่งที่มันมี จังซั่นแม่บ่ค่อยกินข้อยสิมักกินแบบที่มันมีผักหรือจังซี่นะอือฮึ อือฮึ พริก ข้อยก็กินอย่างที่พวกเจ้าเห็นน่ะจ้ะ ที่ข้อยถ่ายลงคลิปน่ะจ้ะ อาหารฝรั่งก็กินอยู่หังบ่ได้กิน ดูไงบ่ได้กินดูคือจั่งอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ ก็กินแบบที่เห็นนี่แหละมันก็บ่อ้วนปานใดมันก็ระบบขับถ่ายดีคือว่าล่ะเนาะ นี่นำระบบขับถ่ายนำจัง นี่ข่อยบ่ต้องกินยาระบายอะ บ่เคยกินยาระบายบ่เคยกินยาท้องอืดท้องเฟ้อ บ่มักกินยา ยาลดความอ้วนก็บ่กินเนาะ ผู้ลางคนกินจังซี่แล้วเพิ่นก็กินยาลดความอ้วนบ่แม่นบ่จ้ะ ที่เคยเห็นหมู่เพิ่นเว้าให้ฟังเพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วเพิ่นก็ กินยาลดความอ้วนก่อนหรือกินกินยาลดความอ้วนก่อนมั้งกินก่อนมั้งข้อยก็บ่รู้กันข้อยเห็นหมู่กิน แต่ว่าหมู่ข้อยที่สมัยอยู่ที่เมืองไทยน่ะข้อยสิเว้าให้ฟัง เป็นหมู่กันอีหลีล่ะ ที่เฮ็ดงานนำกันเนาะสมัยก่อน เพิ่นบ่ค่อยอ้วนเดะแต่ว่าเพิ่นออกพุง บัดนี้กินยาลดความอ้วนไหมจ้ะกินไปกินมาเป็นบ้า ข้อยก็บ่รู้คือกันมันกล่อมประสาทหรือเปล่าบ่รู้กินหลาย ครั้งเที่ยเป็นบ้า สมัยก่อนเฮ็ดงานนำกันเนาะนอนห้องเดียวกัน เอามีดมานอนข้างๆก็มีพี่น้องอันนี้บ่แม่นว่าเพิ่นเดะบ่ให้ฟังคนที่กินยา ลดความอ้วนแหม ยี่ห้อหยังข้อยก็บ่รู้คือกัน เอามีดมานอนข้างๆตะย้านพี่น้องตะย้านลางเที่ยก็ตะเลโตนเลา ลางเที่ยแล่นไป มึงสิฆ่ากูบ่มึงสิฆ่ากูบ่มาจั่งใดเอ้าอู้ตายตายตายตะเลโตนเพิ่นกินยาหลายไงกินยาลดความอ้วน บัดนี้ก็พาไปหาหมอหมู่อีหลีอีหลอเนี่ยจ้าเฮ็ดงานนำกันหมู่ตะเลโตนบัดนี้เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ติดต่อเพิ่นโดนแล้วล่ะก็บ่รู้ว่าข่าวๆเพิ่นเป็นจั่งใด พวกเราเคยเห็นบ่ อันนี้เรื่องจริงบ่ได้ตั๋ว คนที่กินยาลดความอ้วนน่ะก็บ่ได้ว่าคนที่กินยาลดความอ้วนหรอกที่ข้อยเห็นมาเนาะ ก็บ่ได้ว่าเด้อจ้าว่าผู้ใดกินยาลดความอ้วนเป็นบ่มันบ่แม่นทุกคนจ้ะบ่แม่นทุกคนแต่ว่าเป็นหมู่ข่อยเนี่ย แม่นจ้ะ หมู่ข่อยเพิ่นอยู่โคราชเพิ่นอยู่โคราชแต่ละต้นแต่ละต้น เพิ่นก็บ่ค่อยอ้วนนะแต่ว่าเพิ่นกินแต่ว่ากินเฮ็ดหยัง กินหลายๆไปกินหลายโพด มันก็เลยเป็นกล่อมประสาทไปเนาะพี่น้องพวกเจ้าว่าบ่ พาไปหาหมอหมอว่าอย่าจะกินยานี่มันบ่ดี มันบ่ดี ก็กินคือเก่าไปลักซื้อกินคือเก่างึดหลายกินแล้วมันเป็นบ้าผู้ใดเว้าหยังผิดหูบ่ได้พี่น้องสิฆ่าเขาโลดเป็นบ้า งึดหลาย แต่ว่ายี่ห้อหยังข้อยก็บ่รู้คือกัน แต่ว่ายาลดความอ้วนบางชนิดก็โอเคเนาะ บ่จ้ะ แต่ทางที่ดีนะกินผักออกกำลังกายได้เด้ออย่าจะไปอดอาหาร กินผักคันเฮา กินผักบ่ค่อยเฮาก็กินนั่นล่ะกินพวก ข้อยก็บอกบ่ถูกเนาะข้อยก็บ่รู้กันข้อยบ่เคยเห็นเนาะ เห็นแต่หมู่เพิ่นเว้ามาผู้ลางคนสิเพิ่นลดความอ้วนด้วยตัวของเพิ่นเองบ่ต้องกินยาแหมจ้ะเพิ่นสิกินสลัด กินสลัดยามมื้อเช้า แล้วก็ หลัง2 ทุ่มสิบ่กินข้าวหลังจากนั้นน่ะสิบ่กินข้าวสิบ่ค่อยกินพร่ำเพรื่อแม่นบ่จ้าข้อยก็บ่รู้คือกัน ยังข้อยบ่กินพร่ำเพรื่อ ค่ะ ข้อยกินพร่ำเพรื่อเขาก็บอกบ่ถูกดอกจ้าเพราะแฟนคลับถามมายายบอกวิธีลดความอ้วนให้แหน่ข้อยก็บอกบ่ถูกจ้าพี่น้องเพราะหยังข้อยก็บ่เคยลดความอ้วนจักเที่ยไหม บ่เคยลดความอ้วนจักเที่ย แล้วเกิดมา แซ่บ แซ่บพี่น้อง บ่ค่อยเผ็ดปานใดแต่เผ็ดอยู่ของบ่เผ็ดคือมื้อนั้น มื้อนั้นเผ็ดหูหลีบ แฟนคลับว่า ยำข้าวให้มันแหลกนี่ได้ยาย มันสิบ่ดีกับกระเพาะเฮาเด้ซั่นกระเพาะเฮาทำงานหนัก ยำแหลกอยู่จ้า ยำแหลกอยู่ จ้ะ เขาว่าจะบอกพวกเจ้าเขาก็ลืม เขาเฮ็ดแคบหมูเมื่อวานนี่ แฟนคลับถามว่า ใส่อาเว่นจักชั่วโมงยายหนูก็ลืมบอกตอนที่เขาเฮ็ดเนาะ โอ้ ให้เป็นจักชั่วโมงบ่ นับบ่ได้เลยมืดมือมืดคืน ยังเว้นนี่ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน น้ำเว้นนี่เขาจะเปิด100 องศาอาเว่นเปิด100 องศาแล้วเอาไฟไปอบนั่นน่ะเมิดมือจ้ะเมิดมือ บัดนี้ยามมื้อคืนข้อยขึ้นไปนอน ข้อยอบไว้ประมาณ50 องศา เมิดมือตื่นยามมื้อเช้ามาได้แล้วพี่น้องสุก สุกแห้งกรอบ นั่นล่ะจ้าประมาณ เมิดมือเมิดคืนเท่านั้นล่ะข้อยก็บ่ฮู้จักชั่วโมงตีเอา24 ชั่วโมงบ่ แม่นบ่จ้า เปลืองไฟเด้อจ้าเปลืองไฟ บิลค่าไฟมาหงายหลังทวนแล้วก็ซ่างมันเนาะพี่น้องเนาะ อาหารการกินเฮาเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าอาเว่นนี่เปลืองไฟเด้อสิบอกให้ ติดมันพี่น้อง กากมัน เปลืองไฟอาเว่นแต่ว่าบ่เปลืองไฟทอสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำเปลืองไฟก่อน เพราะว่าหยังบ่ สระว่ายน้ำข่อยเปิดเครื่องทำความสะอาดไหมจ้ะทำความสะอาดสระตลอดเลย ตลอด24ชั่วโมงเวลามันทำความสะอาดแล้วมันก็สิหยุดของมันเองสิหยุดของมันมันก็ เริ่มไหม้อีกบัดนี้บ่เปลืองจ้าเปลือง เปลืองก็อาเว่นอีก เปลืองคักแต่ว่าก็ซ่ามันเถอะเนาะแม่นบ่พี่น้อง หลาย ม้วนผักใส่คักๆกันนะ อย่าด่าข่อยเด้อจ้าเด้อ ฮักข่อยไว้คือว่าข่อยกินซกมกพี่น้อง แต่ให้ข่อยกินยอมกินนิดกินน้อยกิน พะเงิบพะงาบกิน สงอกสะแงกที่บ่ได้พี่น้องเว้าซะเถาะเอาซะเถาะ แซ่บ แซ่บ กล้องตัด ตามมัน แล้วแต่เธอ แตงหวานหวาน ผักเข้ามาแล้ว ผักกลับแล้วเนาะ